ช่วงนี้พ่อยุ่งๆนะ ก็ไม่ได้มาเล่นกับน้องมิกเลย พ่อป่าขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับ มีเข้าใจ
ป้าสมกับพี่แต่บอกพ่อว่าน้องมิกนอนละเมอบ่อยมากเลยช่วงนี้เหมือนแม่พิมพ์ทำโทษน้องมิก น้องมิกบอกพ่อได้ไหม ว่าแม่พิมพ์เขาทำโทษอะไร
แกห้ามไปบอกใครเด็ดขาดโดยเฉพาะพ่อปาถ้าฉันรู้ว่าแกแอบไปฟ้องใครแล้วก็ฉันฆ่าแกตาย
ไม่มีอะไรครับ แม่พิมไม่ได้ทำอะไร ยังคงฝันร้าย ไปเตะบอลกันเถอะครับ
คุณมิกคะ คุณมิก ดูสิคะว่าใครมา
แม่ดาดา
โอ้ยเป็นไงคิดถึงไหมคะคิดถึงครับ ไม่เจอตั้งนานคิดถึงจังเลย
มิกก็คิดถึงแม่ดาครับ
น่ารักที่สุด คือ พอดีว่าฉันคิดถึงน้องมิกนะคะก็เลยมาหา มิกครับแม่ระดาเนี่ยซื้อของเล่นแล้วก็ซื้อเสื้อผ้ามาเพียบเลยนะครับนี่ดูสิ
ขอบคุณครับแม่ดา
เดี๋ยวไปลองกันเนอะแม่ระดาอยากเห็นตอนน้องมิกลองมากเลยต้องหล่อแน่ๆเลยอะเนอะ เราขึ้นไปลองกันไหมครับไป
ครับ
ตื่นเต้นจังเลยเอาขนมไปด้วย
ปาคะ ปาควรจะบอกอรุณดานะคะว่าให้เลิกเรียกตัวเองว่าแม่ได้แล้ว
เขาเลี้ยงกันมา ดูแลกันมาเหมือนแม่เหมือนลูก เขาจะเรียกตัวเองว่าแม่ มันก็ไม่แปลก
แต่พิมพ์ไม่ชอบ พิมพ์นะคะที่เป็นแม่ หรือว่าปาอยากให้อรุณดามาเป็นแม่แทนพิมพ์คะ